ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.จังหวัดศรีสะเกษเปิดให้บริการเพิ่มอีก1สาขา คือสาขาหว้านคำ แยกออกจากสาขาราศีสไลนะครับให้บริการใกล้บ้านไม่พักเที่ยงลดความเสี่ยงภัยดูแลบริการประชาชนกว่า 20,000 คน วันนี้ครับที่อาคารสำนักงานสกต.ราศีสไลอำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษ ถนนสายราศีสไลยโสธรช่วงกิโลเมตรที่11บ้านดูตำบลดู ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.จังหวัดศรีสะเกษครับ ได้ประกาศเปิดธกส.เพิ่มขึ้นอีก1สาขาคือสาขาหว้านคำเพื่อขยายการให้บริการอำนวยความสะดวกใกล้บ้านกับพี่น้องประชาชนเกษตรกรนะครับโดยเฉพาะลูกค้าธกส.ในเขตตำบลดู่ตำบลหว้านคำตำบลจิกสังทองตำบลหนองแคและก็ลูกค้าในเขตอำเภอศิลาลาดครับอีก4ตำบลคือตำบลโจดม่วงตำบลคีรีกิ้งตำบลกุงและตำบลหนองบัวดงครับซึ่งให้บริการลูกค้าเงินฝากกว่า 22,484 รายมียอดเงินฝากรวม690ล้านบาทมีลูกค้าเงินกู้ 11,898 ราย มียอดวงเงินกู้รวม 2,645 ล้านบาทครับ ในการมาใช้บริการใกล้บ้านของตนเองก็จะลดความเสี่ยงนะครับเกิดความปลอดภัยนะครับในการเดินทางซึ่งว่าหากเดินทางเข้าไปในตัวเมืองอำเภอราศีสไลก็จะไกลอาจได้รับอันตรายหากว่าจะต้องขับรถจักรยานยนต์ของตนเองเข้าไปใช้บริการครับ พี่น้องประชาชนในเขตบริการและใกล้เคียงก็สามารถมาใช้บริการทั้งการรับฝากเงินถอนเงินโอนเงินนะครับทั้งในและต่างประเทศ การทำธุรกรรมทางการเงินทุกประเภทนะครับรวมทั้งการขอใช้บริการด้านสินเชื่อ ก็มีหลายประเภทครับสะดวกปลอดภัยเพราะว่าเป็นธนาคารของรัฐ โดยมีนายวาลินครับบรรลือทรัพย์เป็นผู้จัดการสาขาหว้านคำกับการเป็นธนาคารพัฒนาชนบทที่ยั่งยืนกับปีแห่งการยกระดับความสำเร็จมุ่งสู่อนาคตที่ดีกว่าอย่างยั่งยืนโดยวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากนางสาวชมนัส รอดบุญธรรมครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดครับ จากนั้นนายวิจิตรศรีสมศักดิ์ผู้อำนวยการฝ่ายกิจการสาขาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างธนาคารธกส.ได้ร่วมกับนาย ณรากรชัยสิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานธกส.จังหวัดศรีสะเกษและนายสถาพรบุญเหลือผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานธกส.จังหวัดศรีสะเกษ เปิดแถลงข่าวแก่สื่อมวลชนถึงผลงานและแนวนโยบายของธกส.ครับที่จะให้บริการจัดการดูแลทั้งลูกค้าเงินฝากผู้มาใช้บริการทำธุรกรรมด้านการเงินกับธนาคารธกส.ซึ่งเป็นธนาคารของรัฐทั้งการรับฝากเงินการให้บริการถอนเงินการโอนเงินทั้งในและต่างประเทศการให้บริการด้านสินเชื่อตามนโยบายรวมทั้งการดูแลลูกหนี้ที่ขาดสภาพคล่อง ที่จะได้รับบริการในการปรับปรุงโครงสร้างหนี้นะครับที่แยก ดอกเบี้ยออกต่างหากนะครับ ซึ่งลูกค้าสามารถเลือกที่จะชำระหนี้เฉพาะเงินต้นได้ตามรายได้ที่เกิดขึ้นจริงของเกษตรกรในปีนั้นๆ นอกจากนั้นครับวันนี้ยังได้ให้บริการเงินกู้สินเชื่อในการชะลอการขายข้าว หากว่าเกษตรกรประสงค์ที่จะเก็บข้าวไว้รอราคาบนยุ้งฉางของตนเอง ก็สามารถมาขอใช้บริการสินเชื่อชะลอการขายข้าวได้นะครับ ในระยะ 5 เดือนไม่ต้องชำระดอกเบี้ยแม้แต่บาทเดียว เพราะว่ารัฐบาลจะรับภาระในส่วนนี้ให้นะครับ ส่วนสหกรณ์การเกษตรทุกแห่งครับก็สามารถขอใช้บริการสินเชื่อที่รวบรวมข้าวจากมือเกษตรกรไว้ได้นะครับ มาขอสินเชื่อได้ในอัตราร้อยละ 1 บาท ตลอดระยะเวลาถึงสิ้นปี 2568 เป็นการชะลอการขายข้าวใหม่ที่จะออกสู่ตลาดเพื่อพยุงราคาข้าวให้สูงขึ้นนั่นเอง นอกจากนั้นครับพิเศษครับธกส.ยังมีเงินช่วยเหลือเป็นค่าเก็บรักษาดูแลคุณภาพข้าว ขณะเข้าร่วมโครงการกู้เงินชะลอการขายข้าวอีกตันละ 1,500 บาท ฟรีๆครับหากส่งชำระหนี้โครงการชะลอการขายข้าวเสร็จโอนให้ทันทีด้วยนะครับ พงษ์พัฒน์ ไตรพิพัฒน์ภาพข่าว สุพิชัยลาสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน